สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน
โอเคนะผมอยู่กับผมเลยคือคือวันนี้ก็เราก็มาดูส่อง สนีคพีค กันในเอ่อ Discord ของตัวเกมหลักนะครับผมอ่า เห็นแล้วนี่ไหมเพื่อนๆโอ้โหเว้ย อย่างเฟี้ยวอ่ะนะครับ Cannonball เรา remodel แล้วแล้วออกมาดูแบบโอ้โหสวยงามมากเลยเพื่อนๆดูดิ นะครับใครที่กำลังรอ Cannonball remodel อยู่นะครับผมอ่านี่นี่คือคำตอบนะครับ นี่คือคำตอบของแท้เลย แล้วคือแบบโอ้โหมันมันสวยมากจริงนะเนี่ย remodel มานี่คือแบบโคตรดีอ่ะเออแล้วดูอยากผมอยากเห็น skill แล้วนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ส่วนตรงไหล่นี่มันมันไม่ใช่สีเหลืองนะเพื่อนเพื่อนมันเป็นสีทองนะโคตรพรีเมียม <laughs> เอ้ยเอามาเอามาในเกมจริงอาจจะอาจจะไม่ใช่สีนี้นะครับมันมันสีทองไปไหม ผมว่ามันไม่ใช่สีเหลืองแล้วนะมันเป็นสีทองแล้วนะอันเนี้ย นะครับก็ดูโคตรพรีเมียมก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่า ถ้าอัปเดตเข้ามาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อ่าส่วนที่ คล้ายๆหลายคนรอคอยนะผม โฟร์อาร์ม นะไม่รู้วันนี้นะผมมันไม่ได้เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะแปลข้อความนี้ให้ดูนะครับผม อ่า ซึ่ง อ่าเนี่ยเขาบอกว่านะครับ Ultimate โฟร์ Arm เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยจะเข้ามาในวันนี้นะผมแต่นะครับ เรามีอัปเดตที่ใหญ่กว่านะครับผม อ่าและอัปเดตที่ดีกว่าจะกำลังจะมาในอีกไม่กี่สัปดาห์นะครับอ่า เดี๋ยวผมแปลให้ชัดๆเลยดีกว่านะครับ ผมแปลคร่าวๆแล้วมันดูแปลกๆนะครับ อ่าเราไปดูกันนะครับผม อ่านี่นะครับผมเพื่อนๆอ่า Ultimate โฟร์ Arm เนี่ยกำลังจะออกมาในวันนี้แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ตัดสินใจทำการอัปเดตที่ใหญ่กว่าและดีกว่าที่จะออกมาใน ในอีกไม่กี่สัปดาห์ซึ่งก็แปลว่าโดนบิดหรือเปล่า คือเนี่ย Ultimate โฟร์ Arm เนี่ยจะมาในวันนี้นะครับแต่สุดท้ายเราตัดสินใจคือสุดท้ายแล้วคือไม่ไม่ใช่วันนี้ใช่ไหม นี่ครับผม Supreme Arm นะครับ ตั้งสี่เดี๋ยวกำลังจะเปิดตัวในวันนี้อ่า ก็คือจะเปิดตัวในวันนี้แหละ กำลังจะเปิดตัวในวันนี้เลยแต่สุดท้ายเนี่ย แต่สุดท้ายที่สุดเราก็ได้ตัดสินใจที่จะทำการอัปเดตใหญ่กว่า ซึ่ง จะออกมาในอีกไม่กี่สัปดาห์สรุปแล้วนะครับ โฟร์อาร์ม โดนบิดใช่ไหม <laughs> Ultimate โฟร์ Arm ผมโดนบิดใช่ไหมเนี่ยนะครับดูจากข้อความนี้แล้วนะน่าจะโดนบิดนะครับเพื่อนๆอ่าดูจากทรงแล้วนะฮะ โอเคเขาบอกว่า จะจะมาในวันนี้แต่สุดท้ายเราเราแบบเราเราคิดว่าเออเรามีอัปเดตที่ใหญ่กว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ก็คงจะอัปเดตสรุป โฟร์อาร์ม ผมโดนบิดทุย โฟร์อาร์ม ผมโดนบิดนะเพื่อนๆประมาณนี้เลยแล้วเราไปดู เอ่อโอเคแล้วก็มีอีกข้อความหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับผมอ่าขอแก้ต่างหน่อยนะอันนี้นะ นี่นะผม เอเลี่ยน X ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ที่ผม ที่เพื่อนๆสามารถแปลงร่างได้นะ เปอร์เซ็นต์ก็ยังเหมือนเดิมคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ที่มันเปลี่ยนก็คือ <laughs> ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะฮะนี่เขาบอกว่ารหัส เอเลี่ยน X มีโอกาสเพิ่มขึ้นเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ รหัส เอเลี่ยน X คืออะไรรหัส เอเลี่ยน X ก็คือ ดี เอ็น เอ ของ เอเลี่ยน X สรุปแล้วมันคือโปมันคือกุญแจนะเพื่อนๆที่มีโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอเลี่ยน X ที่สามารถแปลงร่างได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือลืมๆมันไปซะเพื่อนๆนะครับ ผมให้ข่าวปลอมนะครับเพื่อนๆนะครับ <laughs> ต้องขอโทษจริงๆนะเพื่อนๆเออนะครับคือผมเห็นแค่ เอเลี่ยน X กับเลขห้าเนี่ยคือผมผมคิดติต่างไปแล้วว่าเอ้ย เอเลี่ยน X ปรับเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เว้ยแต่ไม่ได้ดูข้อความ <laughs> ไม่ได้ดูข้อความทั้งหมดแล้วก็คือไม่ได้เอามาแปลด้วยนะผมคือผมเห็น เอเลี่ยน X ปุ๊บผมกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ เอเลี่ยน X ปรับเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอโอ้โหเขาสุดยอดไปเลยว่ะ สรุปไม่ใช่นะครับเพราะถ้ามันปรับจริงๆเนี่ยก็คือมันก็ยัง ก็คือคนที่แบบว่าเล่น เอเลี่ยน X ก็คือจะมีแต่คนเล่น เอเลี่ยน X จริงๆเลยนะครับผม ทั้งที่ปกติก็มีแต่คนเล่นเอ มีคนมีแต่คนสแปม เอเลี่ยน X อยู่แล้วนะ เออนะครับเขาคงไม่ปรับหรอกเออนะครับผมก็ว่าทำไมมันยากเหมือนเดิมเลยวะ โอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวปลอมที่ผมแพร่สะพัดออกไปนะครับผมจนน้องๆมีน้องๆหลายคนนะครับผมไปเถียงกันว่านะครับเออ ไปเถียงคนที่ <laughs> ไปเถียงคนที่แบบเอาข้อมูลปลอมผมไปเถียงนะต้องขอโทษด้วยจริงๆต้องขอโทษจริงๆนะคลิปนี้ก็มาบอกแล้วนะครับเพื่อนๆถือว่าล้างสมองใหม่นะ มันคือ key นะผม key เนี่ยมีโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ key เอเลี่ยน X อ่ะที่ผมสอนหาไปแล้วนะผมอ่า มีโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ อ่ารับข้อมูลใหม่ครับรับข้อมูลใหม่ครับเอาข้อมูลเก่าทิ้งไปนะครับ <laughs> ถือว่าลืมๆมันไปซะนะครับผมก็เขินนะครับโอ้โห คือรีบจัดไงคือแบบไม่ได้ดูไงเออไม่ได้แปลเลยไงเห็นแค่ เอเลี่ยน X กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบตีติต่างไปแล้วนะผมว่ามันการแปลงร่างนะไม่ไม่ใช่นะมันคือ key นะผม key นะเพื่อนๆฟังให้จบแล้วมันคือ key โอกาสเพิ่ม การในการ drop key นะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆจะมีโอกาสเจอนะครับผมง่ายขึ้น ไม่ใช่ เอเลี่ยน X แปลงร่างโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่นะโอเคเราถือว่าเราเข้าใจตรงกันนะใจมั่วๆนะครับฟังไว้นะครับ อ่าเราก็ไปดูในเกมกัน Cannonball โอเคนะผมอ่าก็สวัสดีครับเรามาอยู่ในเกมเอ่อ Omni กันแล้วไปเราไปดูนะครับโมเดลล่าสุดของ Cannonball นะครับ ไหนลองแวะดู Forearm หน่อยสิมี ultimate หรือเปล่าจะได้รีวิวเลยนะครับผมเผื่อหลุดมานะ นี่นะผมก็กด U แล้วนะครับไม่มี damage เอ้ยไม่มี ultimate นะเพื่อนๆก็หรืออาจจะมาในวันนี้จริงๆแต่ยังไม่มาตอนนี้นะผมเดี๋ยวก็รอดูตอนตอนเย็นนะครับผมอ่า ตอนนี้ก็ นะผมเราก็ไปดูโมเดลนะผมของ Cannonball ก่อนเลย นะครับผมอ่าโมเดลสุดอุบาทนะครับ <laughs> โมเดล Cannonball ขายาวนะครับในรูปนี่ดูอย่างกลมลุกน่ารักนะครับแต่พอแปลงร่างปุ๊บนี่ไงเรียบร้อยเลยเพลงก็มาด้วยโอ้โหอลังการจัดไม่ต้องมาก็ได้นะเพลงเนี่ยนี่นะผมเป็นไง โอ้โหระบาดแล้วโอ้โหโพทิสนี่ทิ่มไปเลยนะครับทิ่มไปตรงนั้นเลยนะครับผมอ่าขาที่สามนะ น่าจะเล็กน่าดูเพราะมองไม่เห็นเลยนะครับ <laughs> เรามาเรามาเวนี้ได้ไงเนี่ยเออนะครับเลยไปหนึ่งทีนี่ครับผมแคนนอนบอลขายาวพี่เบิ้มนะครับสายพันธุ์ไหนเนี่ยผิดพันธุกรรมหรือเปล่าถ้าไปเจอกับเผ่าพันธุ์เดียวกันคงจะตกใจน่าดูนะครับ <laughs> เดี๋ยวเปรียบเทียบนะครับผมระหว่างโมเดลในเกมกับรูปนะนี่นะครับผมแคนนอนบอลนะครับ ที่จะ remodel นะ นะครับผมแคนนอนบอลหลุด remodel นะครับอ่าสภาพนี่ต่างกันเยอะมากนะครับผม เราจะได้เราจะได้ใช้แคนนอนบอลอย่างภาคภูมิใจนะครับผมโดยที่แบบว่าไม่ต้องเขิน เขินอะไรแบบนี้นะครับเวลาแปลงร่างเป็นแคนนอนบอลนี่ขายาวจัดนะครับดู เออนะครับแล้วรีแล้ว skill ก็จะรีด้วยนะผมรอชมเลยนะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปรับชม fan art กันเลยนะผมไปขอบคุณ fan art จากน้องรถดวงติดลมนะผมมานี่นะผมผมกำลังเรียนรอดอนะใช่เนี่ยโอ้โหเขียวอีมาเลยนะผม อ่าฮะผมเกรียนด้วยโอ้โห ครับผมขอบคุณ fan art จากน้องโซแซดโอ้โห มาเป็นเล็กแบบเล็กเบิ่มเบิ่มมาเล็กคือลือน่ะโอ้โหปิดโห sigma มาเลยครับนี่ sigma มาเลย อย่างไฟเยอะครับเฮ้ยดีผมทำได้นะเนี่ย <laughs> ดีนี่ก็ไอ้กิก้าชาร์จมาเลยนะครับ อย่างตึงอ่ะแล้วผมขอบคุณ fan art จากน้องปราชยานะผมไม่ใช่ละปราชน้องปราชนะครับผม นี่มีดาบด้วยมีอะไรมีอ่า ช็อปปี้ปี้นะผมอ่าขอบคุณอัลติเมทเอเลี่ยนเล็กนี่นะครับ เอฟ ซี เลยขอบคุณครับผม อ่าขอบคุณ fan art จากน้องปิชับปี้ปี้นะนี่ขอบคุณ fan art จากน้องโซแซดนะผม ผมอาจจะไม่ได้เปิดเสียงนะฮะเพราะว่า เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด เออเบิร์ดเบิร์ดนะครับนี่ emote ใหม่แล้วอันนี้นะฮะนี่นะครับก็ขอบคุณ fan art จากน้องวินนี่โอ้กล้ามโตโต นะครับอะไร ทำอะไรอยู่นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตึงๆอยู่หรือเปล่าขอบคุณ fan art จากน้องไดโนนะครับนี่ชุดสงกรานต์ปะเนี่ยอย่างเท่โอ้ fan art จากน้องปาร์คปาร์คแมน น้อง เอ้ยพักคนันอาจจะอาจจะเป็นชื่อจริงนะผมไปอ่านปาร์คแมนเนี่ยนะ ขอบคุณ fan art จากน้อง Dark Blade เอ็กซ์ ดี นะครับนี่แขนเป็นเอเลี่ยน X ละ อย่างเท่นะครับ ขอบคุณ fan art จากน้อง Dark Blade อีกทีนะโอ้ยอันนี้เป็นร่างขาว แต่แต่น่าจะเป็นตัวร้ายนะเพราะร่างดำผมเป็นตัวดีอ่าฮะอะไรวะน่ะดูสลับสลับนะ อาร์ บี เล็กเอ้ย อาร์ บี เล็กเออนี่เป็นร่างสลับจริงๆด้วยนะครับ อย่างเท่เลยนะฮะขอบคุณ fan art จากน้องแจ็คกี้นี่สุคุนะโอ้โห อ่าน่าจะเป็น fan art สุคุนะ ขอบคุณ fan art จากน้องไดโนนะครับผม เอเลี่ยนเอ็กครึ่งตัวอีกแล้วนะครับอย่างเท่เลยขอบคุณ fan art จากน้องละโบรอสมากนะครับผมผมเขียวมาเลยเฮ้ยทำไมฟิวชั่นใครวะน่ะ ฟิวชั่นกับ <laughs> ฟิวชั่นกันซะแล้วนะฮะ ขอบคุณนะครับผม fan art จากน้องโซแซดนะฮะ อ่า ขอบคุณ fan art จากน้องโซแซดอีกนะครับผม อย่างเท่อันนี้คืออะไรวะนะมองไม่ค่อยชัดอ๋อไอ้ที่เขื่อนเขื่อนถล่มอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นะครับผมขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องนุกนี่ มาแล้วนะฮะ ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องเอ็กซ์ลเลต เอ้ยไม่ใช่น้องวอร์เดนในบ้าน้องเอ็กซ์ลเลตบ้าเลยนะ <laughs> ไปอ่านชื่อตรงนี้นะผมขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องวอร์เดนมากเลยนะผมนี่เอ็กซ์เลตแยกล่างด้วย สวยมากนะฮะก็ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องๆทุกๆคนนะครับผมอ่าคลิปนี้ก็เป็นแฟนอาร์ตนี้แล้วจ้า ถูกใจยังไงไม่บอกได้นะผมแฟนอาร์ตมาอยู่ท้ายคลิปนะ เพราะว่าอาจจะอยากให้เพื่อนๆอาจจะให้คนดูนะผมรับชมเนื้อหาก่อนแล้วก็ค่อยเป็นออเดิร์ฟนะครับผม อ่าคลิปนี้ก็มีมาที่แล้วจ้าไปแล้วจ้า